الله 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 الله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا พี่น้องผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ผมขอสั่งเสียแก่ตัวผมเองและพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอน ซึ่งถ้าหากว่าพูดกันง่ายๆรอมฎอนผ่านไปแล้ว1 ใน 3แล้วครับพี่น้อง เราจะอยู่กับอีกรอมฎอนอีกแค่2ส่วน หรือประมาณเกือบ20วัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย10 วันที่ผ่านมานั้นรอมฎอนได้ขัดเกลาจิตใจขัดเกลาดวงวิญญาณขัดเกลาพฤติกรรมอะไรของเราบ้าง ก่อนเข้ารอมฎอนกับรอมฎอนตอนนี้เข้ามาแล้ว10 วันนั้น อะไรคือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ว่า เราได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนบีบอกว่า เดือนรอมฎอนเป็นไซยิดุนชูฮูร เป็นเดือนของนายต่างๆในเดือนอาหรับมี12เดือนเดือนรอมฎอนนั้นถือว่าเป็นเดือนที่เป็นนายของอีก11เดือน หรือเป็นเดือนที่สูงสุดมีความสำคัญมากที่สุด แทบจะไม่ต้องพูดว่ารอมฎอนมีความสำคัญอย่างไร รอมฎอนเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานกุรอานลงมา เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการให้อภัยอย่างมหาศาลเดือนรอมฎอนเป็นเดือนของการตอบแทนผลบุญอย่างมหาศาลแล้วก็อีกมากมาย ฉะนั้นในเดือนนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำอะไรที่เรียกว่าพิเศษพิเศษเสมอ ในหะดีษบทหนึ่งนบีบอกว่านบีเป็นคนใจบุญ แต่พอถึงในช่วงของเดือนรอมฎอนนบีจะใจบุญกว่าเดือนอื่นๆนี่แสดงให้เห็นว่าความประเสริฐของเดือนรอมฎอน พี่น้องครับ ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งได้พูดว่า มันกอมะรอมฎอนะอีมานันวะฮติซาบัน มาดแม้นว่าผู้ใดก็ตาม ที่ยืนขึ้นนมาดในคืนรอมฎอน อีมานันวะฮติซาบันในขณะที่ยืนขึ้นนมาดในเดือนรอมฎอนนั้นในสภาพที่เขามีความศรัทธา มีความอีมาน และหวังผลหวังความโปรดปรานณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังการตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าสิ่งอื่นมากกว่ามนุษย์ด้วยกันนบีบอกใครทำเช่นนี้ กูฟิรอละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษบาปที่ผ่านมาในอดีต เดี๋ยวผมจะพูดคำว่าบาปที่ผ่านมาในอดีตที่อัลลอฮ์ลดโทษให้ หรือลบล้างบาปให้ แต่เอาประเด็นแรกก่อนว่า นบีไม่เคยใช้สำนวนแบบนี้ ในการพูดในเดือนอื่นยกเว้นในเดือนรอมฎอนนบีไม่เคยพูดในสำนวนที่บอกว่ามันก็มะนะครับใครก็ตามที่ยืนขึ้นกุลละไลละตินในทุกๆคืน ด้วยอีมานันวะติซาบันอีมานต่ออัลลอฮ์หวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้บาปที่ผ่านมา นบีไม่เคยใช้สำนวนนี้ แต่นบีใช้ก็มันก็มารอมฎอน การยืนละหมาดในยามค่ำคืนเดือนอื่นมีครับนบียืนละหมาดตะฮัจญุด ในเดือนอื่น และก็ในเดือนรอมฎอน แต่ปรากฏว่านบีกลับพูดถึงเดือนรอมฎอนว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้แก่เรา นี่คือความสำคัญของเดือนนี้ที่นบีไม่เคยพูดในเดือนอื่น ที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้นบีบอกถึงภาคผลบุญแบบนี้ในเดือนอื่น ถ้าหากว่าชีวิตของมุสลิมในค่ำคืนของเดือนรอมฎอน ขณะที่ผู้คนทั้งหลายเขายืนขึ้นนมาซ แต่เราก็ลุกขึ้นมานั่งดูฟุตบอล ลุกขึ้นมานั่งดู ละครน้ำเน่าลุกขึ้นมานั่งดูสิ่งที่ไร้สาระ มันก็มารอมฎอน การยืนขึ้นในเดือนรอมฎอนแตกต่างกับการลุกขึ้นมาของบุคคลอื่นในเดือนรอมฎอน อัลลอฮ์จะไม่อภัยโทษให้แก่เขาแต่กลับอภัยโทษให้แก่คนที่ก็มารอมฎอนลุกขึ้นยืนนมาซในเดือนรอมฎอน ช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับ ถ้าหากว่าสองคนนี้ มีสภาพที่เหมือนกันตรงที่ว่า เขายืนขึ้นละหมาดแล้วเสียชีวิตหรือหลังจากที่เขาละหมาดเสร็จแล้วเขาเสียชีวิตกับอีกคนหนึ่งกำลังนั่งดูฟุตบอลอยู่แล้วเสียชีวิตหรือดูฟุตบอลเสร็จแล้วเสียชีวิตในยามค่ำคืน ถามว่าสองคนนี้ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครมีเกียรติมากกว่ากัน ในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนแท้ๆแต่อาจจะมีมุสลิมบางคนบางกลุ่ม ซึ่งอาจจะไม่มีความศรัทธาที่น้อยหรืออีหม่านที่ยังไม่สมบูรณ์เลือกที่จะทำสิ่งที่ไร้สาระมากกว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ่งชี้หรือคำสั่งให้ทำน่าเสียดายครับ รอมฎอนในเดือนคืนเดียวกันแต่มีมุสลิมมีบรรยากาศที่แตกต่างกัน บรรยากาศของอีมานันวะฮติซาบัน กับบรรยากาศของผู้ที่มีอีหม่านที่เล็กน้อย หรือผู้ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าด้วยการยืนขึ้นนมาซในยามค่ำคืน ฉะนั้นรอมฎอนอันมีเกียรติแต่เราต่างหากที่จะเลือกอยู่เลือกปฏิบัติเลือกที่จะทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และก็ รอซูลได้บอกกับเราไว้ น่าเสียดายยิ่งนะครับ ถ้าความผิดอันมากมายที่อัลลอฮ์มอบให้แก่เรา ที่อัลลอฮ์ลบบาปนี้ให้แก่เรา แต่เรากลับเพิกเฉยเมินเฉยไม่สนใจเสมือนหนึ่งเดินผ่าน สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่เป็นกองขยะสิ่งที่มันไม่มีคุณค่าบนโลกดุนยาเดินผ่านนั้นไม่มีปัญหาครับ แต่การเดินผ่านเดือนรอมฎอนอันมีเกียรติ การเดินผ่านเดือนที่อัลลอฮ์ให้อภัยอย่างยิ่งยวดผ่านไปอย่างไม่ถูกอภัยโทษนบีบอกว่าช่างอัปยศเสนี่กระไรสำหรับบุคคลคนนั้น ประการต่อมา นบีบอกในอีกหะดีษบทหนึ่งบอกว่า มันซอมารอมฎอนนบีก็ยังเจาะจงในเดือนรอมฎอน ว่าใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อีมานันวะฮติซาบัน ถือศีลอดในสภาพที่มีอีหม่านมั่นคงต่ออัลลอฮ์หวังในความโปรดปรานต่ออัลลอฮ์กูฟิรอละฮูมาตะกอดมามินซัมบิอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้แก่เขาบาปที่ผ่านมา กลางวันซ้อมะ กลางคืนก็มะ กลางวันถือศีลอดกลางคืนก็ถือศีลอดนี่คือสองวาระ สองเทศกาลสองช่วงเวลา ช่วงเวลากลางวันซ้อมะถือศีลอดช่วงเวลากลางคืนก็มา ยืนละหมาด กูฟิรอละฮูมาตะกอดมามินซัมบิอัลลอฮ์อภัยโทษทั้งกลางวันกลางคืนพี่น้องจะหาภาคผลบุญนี้ในเดือนไหนครับ ช่วยตอบกับชีวิตของเราช่วยกับตอบกับตัวเองว่าการอภัยโทษอันมากมายแบบนี้อัลลอฮ์จะตอบแทนในวันไหน เดือนไหนถ้าไม่ใช่เดือนรอมฎอน กลางวันให้เราถือศีลอดซ้อม ก็ยังมีมุสลิมหลายคนที่เพิกเฉยต่อการซ้อมต่อการถือศีลอด ต่อการที่จะเอาใจใส่ต่อการที่จะมีการยึดมั่นต่อคำสั่งของอัลลอฮ์โดยการไม่ยอมถือศีลอดในเดือนรอมฎอนทั้งที่ไม่มีข้อยกเว้นทางศาสนา กูฟิรละฮูมาตะกอดะมามินซัมบี การที่อัลลอฮ์จะอภัยบาปให้กับเราอัลลอฮ์ บอกให้นบีมาบอกกับเราไม่เคยใช้สำนวนแบบนี้ในช่วงเวลาอื่นนอกจากเดือนรอมฎอน และเป็นช่วงยิ่งกว่า summer sale ครับ ช่วงยิ่งกว่าลดแลกแถมแจกทั้งหลายที่บนโลกดุนยานี้เขาทำกันแต่อัลลอฮ์ให้ภาคผลบุญของเราเพิ่มมากขึ้นและลบบาปที่ผ่านมาในอดีต บาปตั้งแต่อาเกนบาเล็ก จนกระทั่งถึงวันนี้อัลลอฮ์ลบบาปให้หมดถามว่าชีวิตของมุมินคนไหนที่เขลาไม่ยอมน้อมรับภาคผลบุญแบบนี้การอภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนี้ครับ พี่น้องครับ ในการยืนขึ้นนมาซในเดือนรอมฎอน ในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตอนกลางวัน ภาคผลเหล่านี้ยังไม่เพียงพอครับ อัลลอฮ์ลบบาปให้แล้วยังไม่พอครับพี่น้องนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังพูดในอีกหะดีษบทหนึ่ง หะดีษบทนี้นบีบอกเอาไว้สำหรับบุคคลที่นมาซในกลางคืนของเดือนรอมฎอน มันก็มาอันอิหม่าม มาดแม้นว่าบุคคลใดก็ตามที่ยืนขึ้นละหมาดพร้อมกับอิหม่าม ในยะนี้หะดีษบทนี้บ่งบอกถึงการละหมาดตะเราะเวียห์ การละหมาดกิยามุลไลการละหมาดกิยามุรอมฎอนพร้อมกับอิหมัม พร้อมกับอิหมัม อิหมัมประจำมัสยิดหรือผู้นำ มันก็มาอันอิหม่ามคนที่ยืนละหมาดพร้อมกับอิหมัม ฮัตตายันซอริฟะจนกระทั่งเขาเลิกละหมาดพร้อมกับอิหมัม ละหมาดตะเราะเวียห์ ถ้ามัสยิดไหนละหมาด8ละหมาด8พร้อมอิหมัม ถ้ามัสยิดไหนละหมาด20ละหมาด20พร้อมกับอิหมัม ละหมาดวิตอีก3จะเป็น11ก็ดีหรือ23ก็ตาม ฮัตตายันซอริฟะนมาดก็พร้อมกับอิหมัมเริ่มพร้อมอิหมัม แล้วก็เลิกนมาดสิ้นสุดการละหมาดก็พร้อมกับอิหมัม คูติบาลาฮูนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะบันทึกความดีของบุคคลคนนี้ กิยามุลไลละติ เท่ากับเขาคืนยืนละหมาดทั้งคืนครับพี่น้อง เท่ากับเขายืนละหมาดทั้งคืน มาละหมาดพร้อมกับอิหมัมที่มัสยิด แล้วก็ละหมาดตะรเวียห์พร้อมกับอิหมัมเลิกพร้อมกับอิหมัม ละหมาดตะรเวียห์ละหมาดวิตรเลิกพร้อมกับอิหมัมกุติบาลาฮู กิยามุไลละตินอัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับบุคคลคนนี้ว่ายืนละหมาดทั้งคืน ฮุกกลมนี้ได้สำหรับมุสลิมะและก็มุสลิมีนด้วย ภาคผลบุญอย่างนี้เราไม่เคยถูกอ้างถึงในเดือนอื่น ว่าใครที่มาละหมาดตะฮัจญุดพร้อมกับอิหมัมในเดือนอื่น ละหมาดวิตรพร้อมกับอิหมัมในเดือนอื่นละหมาดกิยามุลไลพร้อมกับอิหมัมในเดือนอื่นแล้วอัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับเราละหมาดทั้งคืน เรายืนละหมาดกับอิหมัมชั่วโมงครึ่งเรายืนกับอิหมัมละหมาด1ชั่วโมงหรือเรายืนกับอิหมัมละหมาด2ชั่วโมงหรือมากหรือน้อยนี้ก็ตาม แต่อัลลอฮ์จะบันทึกความดีให้กับเราละหมาดทั้งคืนเลยครับ นอนกลับไปนอนที่บ้านเพื่อรอตื่น กินข้าวซะโฮรแต่ปรากฏว่าบัญชีของเราถูกบันทึกว่าละหมาดทั้งคืนผลบุญแบบนี้ไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้อง ผลบุญแบบนี้เราบอกว่าเด็กๆไม่ต้องไปสนใจหน้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ดูฟุตบอล หน้าที่เราตื่นขึ้นมาดูสิ่งที่ไร้สาระหรือทั้งคืนไม่นอน กดแต่ iPad กดแต่มือถือกดแต่เรื่องของสิ่งที่ไร้สาระแบบนี้ การ กุติบาลาฮูกิยามุลไลละการที่จะถูกบันทึกความดีว่ายืนละหมาดทั้งคืนนั้นเรากลับไม่ได้แถมยังติดลบ นี่คือภาคผลบุญที่มากมายในเดือนนี้ครับ ช่วงเวลาที่มีความสำคัญในเดือนนี้ทำไมนบีถึงบอกว่า10คืนสุดท้ายนบีถึงกระชับสลง ทำไมนบีต้องผูกสรงนบีทำไมนบีต้องมัดผ้า ทำไมครับ นั่นเพื่อให้รู้ว่ายิ่งรอมฎอนจะจากไปยิ่งแข็งแรง ยิ่งรอมฎอนจะจากไปยิ่งเข้มแข็งยิ่งรอมฎอนจะจากไปยิ่งปฏิบัติอามันมากกว่าเดิม เพราะภาคผลบุญในเดือนนี้ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ในเดือนนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นชีวิตของเราไม่รู้จะอยู่ถึงรอมฎอนต้อนรับรอมฎอนปีหน้าหรือเปล่า ไม่มีเวลาไหนครับ ไม่มีช่องไหนแล้วที่เราจะมาละเว้นมาละเลยชีวิตว่าฉันไม่สนใจเดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำ70 80แล้วยังบอกว่าตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยทำวิญญาณจะกลับไปหาอัลลอฮ์อยู่แล้ว ร่างกายจะไปคุกอยู่กับฝุ่นดินอยู่แล้วแต่กลับบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวค่อยว่า พี่น้อง ชีวิตของมุมินเดี๋ยวไม่ได้อะครับ ชีวิตของมุมินมีแต่การพัฒนาไปข้างหน้ามีแต่การเก็บเกี่ยวอีกหะดีษบทหนึ่ง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันก็มาไลละตัลกอดรีอีมานันวะฮติซาบัน กุฟิรละฮูมาตะกอดมามินซัมบิ ใครก็ตามที่ยืนขึ้นนมาซในคืนไลละตุลกอด นั่นแสดงให้เห็นว่า นบีพูดหะดีษบทนี้ต้องการให้มุสลิมทุกคนมีความขมักเขม้น เอาใจใส่กระตือรือร้นในช่วง10คืนสุดท้าย เพราะยิ่ง10คืนสุดท้ายยิ่งกระตือรือร้น มันก็มาไลละตันกอดรีเราไม่รู้ว่าคืนไหนเป็นคืนไลละตุนกอด แต่ปรากฏว่า10คืนสุดท้ายจะมีคืนหนึ่งแน่ๆคืนเดียวแน่ๆเป็นคืนไลละตุนกอดที่นบีบอกว่าใครทำอามันในคืนนั้นมากกว่า83ปี มากกว่า83ปีไม่มีบางคนอายุไม่ถึง83ปีทำอิบาดถึง83ปีครับ ยิ่งตัดก่อนอาเกนบาเล็กด้วยนะครับ อายุน้อยคนนะครับที่จะมีอายุมากกว่า83ปี แต่การทำอิบาดะห์คืนเดียวอัลลอฮ์ให้ภาคผลบุญมากกว่า83ปี นั่นมันอาจจะเป็น100ปี200ปีก็ได้ถ้าอัลลอฮ์จะตอบแทนเพราะอัลลอฮ์บอกว่าคอยรุนมินอันฟิชะ มันมากกว่า83ปีมากกว่าพันเดือน ฉะนั้นยิ่ง10คืนสุดท้ายยิ่งกระปี้กระเป๋าครับ เพราะยังไงมันต้องโดนแน่ๆ1วันในคืนไลละตุนก่อน แล้วในคืนนี้ภาคผลบุญมากกว่า83ปีที่อัลลอฮ์จะให้ภาคผลบุญยิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮ์จะลบบาปที่ผ่านมาในอดีตของเรา พี่น้องครับ นี่คือภาคผลบุญอันมากมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรา ประเด็นที่อยากจะขมวดปม ในคุตบะฮ์วันนี้ซึ่งมันสอดคล้องกับเรื่องที่นำเสนอก็คือ นบีบอกบ่อยครั้งโดยเฉพาะในช่วงรอมฎอน กูฟิรอละฮูมาตะกอดะมามินซัมบิ อัลลอฮ์จะอภัยโทษบาปต่างๆที่ผ่านมาในอดีตของเราตั้งแต่อาเกนบัลเล็ก บาปนี้อุลามะได้อธิบายถึงมุกัฟฟิรอต ก็คือบาปเล็กๆแต่ไม่เกี่ยวกับบาปใหญ่เพราะบาปใหญ่นั้นต้องอาศัยการเตาบะห์ หลักฐานจากไหนครับ หลักฐานจากท่านรอซูลที่บอกว่า อัสศอลาวาตุลคอมส์ นมาดระหว่างนมาดฟัรดู ระหว่างละหมาดซุบถึงละหมาดซุฮรี ระหว่างซุฮรีถึงอาซัดอาซัดถึงมักริบ มักริบถึงอิชาอิชาถึงซุโบฮ์ วัลจุมอะตุ อิลันจุมอะติ และระหว่างศุกร์หนึ่งถึงศุกร์หนึ่งเมื่อศุกร์ที่แล้วถึงศุกร์นี้ วะรอมฎอนอิลารอมฎอนและจากรอมฎอนปีที่แล้วถึงรอมฎอนปีนี้ มุกัฟฟิรอต อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ ลิมาบัยนะฮุนนะมัจตะนะบะติลกะบาอิร โดยในระหว่างนั้นเขาไม่ได้ทำกะบาอิรบาปใหญ่ จากหะดีษบทนี้อุลามะอธิบายว่า เรื่องของการอภัยโทษนั้นถ้าเป็นบาปใหญ่ต้องเตาบะห์ครับ บาปซินาการเล่นการพนันบาปกินดอกเบี้ยบาปที่เป็นบาปใหญ่ทั้งหมดต้องอาศัยการเตาบะฮ์เตาบะตันนะซูฮะ ต้องอาศัยการเตาบะฮ์ที่หมดใจครับ แต่ถ้าเป็นบาปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของบาปใหญ่ อัลลอฮ์จะกัฟฟารอต มุกัฟฟิรอตอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ทั้งหมดบาปที่ผ่านมาในอดีต นั่นหมายรวมว่าถ้าเราไม่มีบาปใหญ่เลย แล้ววันหนึ่งเรายืนขึ้นละหมาดในกลางคืนของเดือนรอมฎอนอีมานันวะฮติซาบัน ยืนละหมาดในสภาพที่มีอีหม่านมั่น ยืนละหมาดในหวังความโปรดปรานต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ยืนละหมาดเพราะเกรงใจอิหมัมไม่ได้ยืนละหมาดเพราะเพื่อนชวนไม่ได้ยืนละหมาดเพราะคนนั้นคนนี้แต่ยืนละหมาดเพราะอีมานันวะฮติซาบัน บาปที่ผ่านมาในอดีตอัลลอฮ์ยกให้หมดเลยยกเว้นเรื่องบาปใหญ่เท่านั้นที่ต้องอาศัยการเตาบะฮ์ อัลลอฮุอักบัร ความผลบุญแบบนี้ไม่มีในเดือนอื่นแน่นอนครับ ไม่มีในเดือนอื่นแน่นอนครับพี่น้อง อยากจะบอกกับพี่น้องเรียกร้องสู่การเป็นผู้ศรัทธาในสภาพที่มีอีหม่าน เรียกร้องพี่น้องเข้ามาสู่การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนอย่างจริงจัง ถ้าเดือนนี้ชีวิตของเราไม่สลด ชีวิตของเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไม่เตาบะห์ ก่อนเข้ารอมฎอนไม่เคยละหมาดฟัรดูหมดรอมฎอนก็ไม่ละหมาดฟัรดูเหมือนเดิม ก่อนเข้ารอมฎอน ก็ยังทำสิ่งที่เป็นฮารอม ยังติดยาเสพติดยังกินดื่มในสิ่งที่มันต้องห้ามหมดรอมฎอนก็มีชีวิตก่อนเข้ารอมฎอน แบบนี้เราจะเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างยิ่งยวด แล้วถ้าเดือนรอมฎอนไม่ใช่เดือนแห่งการขัดเกลา พี่น้องจะไปหาเดือนอะไรครับ พี่น้องจะไปแสวงหาเดือนอะไรคืนอะไรกอมายืนที่ไหนซอมาถือศีลอดวันไหนที่มันจะมีคุณค่าความประเสริฐความยิ่งใหญ่มากไปกว่าเดือนรอมฎอน นี่ชีวิตของเรากับ เป็นชีวิตที่ต้องแสวงหาความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังอายะอัลกุรอานที่ผมกล่าวในข้างต้นว่า ยาอายุลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ทูบูอิลัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลายจงกลับเนื้อกลับตัว จงเตาบะห์ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลับเนื้อณที่อัลลอฮ์กลับเนื้อกลับตัวณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตาบะตันนะซูฮา และเป็นการกลับเนื้อกลับตัวเป็นการเตาบะห์ที่นะซูฮา เป็นการเตาบะห์ที่หมดใจครับ ไม่มีอะไรมาเคลือบ แฝงอยู่ในการเตาบะห์ของเรา การเตาบะห์ที่ไม่หวนกลับไปทำอีกการเตาบะห์ที่มีความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้งการเตาบะห์ที่เสียอกเสียใจในความผิดในอดีตที่ตัวเองเขลาไปในการไปละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตูบูอิลัลลอฮ์เตาบะตันนะซูฮายาอัลลอฮ์ฉันขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ฉันขอลุแก่โทษณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นการขอลุแก่โทษแบบนะซูฮาแบบหมดใจ แบบหมดสิ้นแบบไม่มีอะไรเคลือบแฝง อัลลอฮ์ได้กล่าวต่อไปอีกบอกว่า อาซาร็อบบุกุมอัยยุกัฟฟิรอันกุมไซยิอาติกุม และหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นพระผู้อภิบาลของสู่เจ้าทั้งหลายอัยยุกัฟฟิรอันกุมจะอภัยโทษให้แก่สู่เจ้าทั้งหลายอันเนื่องจากไซยิอาติกุมอันเนื่องจากความผิดของเราที่มี เวลาเราผิดกับอัลลอฮ์ไปขอเตาบะห์ตัวกับอิหมัมไม่ได้ ไปขอเตาบะห์กับท่านครูไม่ได้ไปขอลุกโทษกับมนุษย์หน้าไหนบนโลกดุนยานี้ไม่ได้ครับ หน้าที่ของการเตาบะห์เราที่ผิดกับอัลลอฮ์คือมุ่งหน้าซีโรราบถ่อมเนื้อถ่อมตนยอมรับผิดหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ความผิดของเราจะมีมากมายขนาดไหนก็ตาม บางหะดีษระบุถึงขนาดว่าแม้ความผิดของเราจะมีมากมายเท่ากับฟองน้ำในทะเล มีมากมายเท่ากับฟองน้ำที่มันอยู่ในทะเลที่มันมีมากมายขนาดไหนก็ตามอัลลอฮ์ก็จะลบบาปให้ถ้าเขาผู้นั้นเตาบะตันนะซูฮาที่เขามีการเตาบะอย่างหมดเปลือกมีการเตาบะอย่างบริสุทธิ์ใจ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ชีวิตของเรา อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราผิดณที่อัลลอฮ์เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ เราผิดณที่มนุษย์ด้วยกันไปขอมาอัฟเขา นี่คือหน้าที่ของเรา นี่คืออามานะห์ของเรา เราไม่ได้จบบนโลกดุนยานี้ ร่างกายก็เป็นอาหารของหนอนของไส้เดือน วิญญาณก็หายไปไม่รู้ไปไหนไม่ใช่ แต่วิญญาณของเราจะไปยืนขึ้นจะถูกประกอบออกมาเป็นรูปร่างอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์แล้วยืนต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนรอบัญชีของตัวเองที่ทำไว้บนโลกดุนยานี้ ที่ในเดือนรอมฎอนเดือนนั้นที่เราได้เคยถือศีลอดเดือนรอมฎอนในเดือนนั้นที่เราเคยยืนนมาซเดือนรอมฎอนในเดือนนั้นที่เราเคยซอดาเกาะห์เดือนรอมฎอนในเดือนนั้นที่เราเคยเลี้ยงละศีลอดเดือนรอมฎอนในเดือนนั้นที่เราเคยตักเตือนคนอื่นเดือนรอมฎอนในเดือนนั้นที่เราช่วยเหลือคนอื่นและเดือนรอมฎอนในเดือนนั้นเรายังมีสิ่งอีกมากมายจะปรากฏต่อพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งเหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นณต่อหน้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะไม่เขาเลยถ้าเราไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์โดยพาสิ่งฮารอมไปด้วย โดยพาสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ไปด้วยโดยไม่ได้เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์โดยไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เป็นบ่าวที่ฝ่าฝืนเป็นบ่าวที่ฝ่าฝืนแล้วฝ่าฝืนอีกรอมฎอนผ่านไปไม่รู้กี่สิบปีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอย่าเป็นบุคคลที่ยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ในสภาพแบบนี้แต่ให้ยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่เตาบะตันนะซูฮะ เป็นการเตาบะห์ที่หมดตัวเป็นการเตาบะห์โดยซีโรราบณที่อัลลอฮ์โดยเป็นการเตาบะห์ที่ไม่มีเหตุผลอื่นใดเป็นเหตุผลอันบริสุทธิ์อิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คือนัยยะที่อัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวของพระองค์เป็น ตูบูอิลัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยเตาบะห์ต่อฉันสิ ขอลุแก่โทษต่อฉันสิ ปารภต่อฉันสิวิงวอนต่อฉันสิ ซึ่งเป็นการลุแก่โทษที่เตาบะตันนะซูฮา เป็นการเตาบะห์ที่ยิ่งใหญ่เป็นการเตาบะห์ที่หมดเนื้อหมดตัวฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับพี่น้อง ทำไมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงได้ใช้สำนวนนี้ในเดือนรอมฎอนว่ามาตะกอดดะมะมินซัมบิอัลลอฮ์จะลบบาปของเราในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะก้อมายืนขึ้นในเดือนรอมฎอนไม่ว่าเราจะซ้อมาถือศีลอดกลางวันของเดือนรอมฎอนนี่คือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ มอบให้แก่บ่าวของพระองค์ทุกคนน้อมรับเถอะครับ อย่าฝ่าฝืนล่ะครับ เรา ตัวเล็กนิดเดียวครับ เราจะยิ่งใหญ่บนโลกดุนยาขนาดไหนก็ตามในขนาดไหนก็ตามณที่อัลลอฮ์ตัวเราเล็กนิดเดียว เวลาพี่น้องได้ยินเสียงอาซานว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์ใหญ่ยิ่งอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ การงานทั้งหมดเล็กหมดเลย ท่านบรรดาซอฮาบะห์รายงานว่าพอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนบีเดินผ่าจากเราเสมือนหนึ่งนบีไม่เคยรู้จักเราเลย นี่คือความยิ่งใหญ่ของการเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลกุรอานได้เรียกร้องบ่าวของพระองค์ได้เรียกร้องบรรดาผู้ศรัทธายาอิวะลซีนาอามานูเรียกบรรดาผู้ศรัทธาเท่านั้นตูบูอิลัลลอฮ์มาเตาบะห์ตัวณที่อัลลอฮ์ซึ่งเป็นการเตาบะห์ตัวที่เตาบะตันนะซูฮานี่คือคำที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องเราและอยากให้เราเป็นบ่าวที่เตาบะห์โดยหมดเนื้อหมดตัวเตาบะห์โดยความบริสุทธิ์ใจในนามของเตาบะตันนาซูฮาอะกูลูกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะซีมะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين تابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والشيوعيين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقيموا الصلاة.
الله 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 الله.